สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ วันนี้เข้ามากับ Facebook ตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ นะ ก็เข้ามาแอดได้นะคะ นี่ คือกล้องเพิ่มมันโฟกัสไม่ได้อะ นี่นะคะ มาอย่าเพิ่งมาสนใจเรื่องหน้าปกดีกว่า เรามาดูที่เฟซเพื่อนของเพื่อนนะคะ ไม่ดูหรอกจ้ะว่าคุยอะไรกัน มา อันนี้ นางเพิ่งโพสต์เมื่อกี้นี้ นางเพิ่งโพสต์เมื่อกี้นี้นะคะ นี่ ละอ่อนลาวเขลางนะคะ เรามาดูกันว่านางพูดอะไร เดี๋ยวขอ stop กัน อันนี้นะคะคือคลิปที่เพลินกับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ่ายมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้อัปโหลดเลย อ้าว ถ่ายมานานแล้วจริงๆ แต่คือไม่ได้อัปโหลดนะคะ ก็ วันนี้จะมาให้ดูกัน มาดูกันเลย อันนี้เป็น cover เพลง ABC ชักกระตุกนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงแหบนิดหน่อย ก็ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าเป็นหวัดนะคะ มาดูกันเลย ถ้าเกิดว่ากล้องสั่นเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะ ไม่ใช่เครื่องเพลินนะ แต่ว่าคือเขาเล่นกล้อง น้องวิ่งผ่าน อันนี้คลิปเฟลนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เย้ ขำหน้านาง มีเพื่อนคนหนึ่งตกขอบนี่ โคตรพร้อมเลยอะ เต้นไม่ค่อยได้ก็อย่าว่ากันนะ อย่าแบนกันนะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเพลินจะมาบอกอีกทีว่าเฟซหรือว่า Instagram ดีใจมาก
มา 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 มาดูคลิป
ก็เดี๋ยวเพลินจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เพจของพวกเราเนี่ยชื่ออะไรนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างเลย ก็อัปโหลดไปใน YouTube ของเพลินไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ดูรายการใหม่ๆ ก่อนใครเลย เย้ เอ้า นางแชร์ทำไม ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ